ท่านรอมาหลายปี ที่จะได้จัดงานบวชอันยิ่งใหญ่ หลวงพ่อช้างแห่งวัดดอนใหญ่ท่านเมตตาสูงเหลือเกิน เอื้อเฟื้อในทุกพิธีการแก่เจ้านาคครับ โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียทีดีกว่า คนเห็นหน้าคงเซ็ง ชื่อก้องมานาน คบคนพาลนักเลงชอบเห็นโกเป็นคนเก่ง เพ่งเล็งรังเกียจเหยียดหยัน มาคบคนร้ายจึงได้มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้น ลอง เราก็ต้องทำตาม ให้เสื่อมศักดิ์ศรี ก็ยินดีเห็นงามพวกพ้องพี่น้องมองข้ามลุกลามเป็นข่าวเล่าเรือ โกมันแย่ ทำให้พ่อแม่ลำบาก แม่จ๋าพาไปฝาก ให้ผมได้ท่องหนังสือ เข้าวัดอบรม เดี๋ยวนี้ผมล้างมือ ไม่ขอทำเสียชื่อ ก็คือลูกชายที่ดี บวชแล้วคราวนี้เป็นที่แน่นอน นาที่โก ลาก่อนลาพักผ่อนกันอีก ช่วยเปิดหนทางให้โกได้สร้างความดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ น้องก็โฟร์เอส จากค่ายโฟร์เอสไทยแลนด์วันนี้ถึงวัดดอนใหญ่ ในเวลาบ่ายสามจะได้ช่วยกันทำขวัญนาค วันนี้เป็นงานบวชนาคหมู่ พอดีพี่ชายของอาจารย์บวชด้วย
ค่ะ
เฮียเก๋
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีเฮียเก๋ด้วยนะคะ
วันนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่ทำขวัญ โกมันแย่ ทำให้พ่อแม่ลำบากแม่จ๋า ไปฝากให้ผมได้ท่องหนังสือ เข้าวัดอบรม เดี๋ยวนี้ผมล้างมือ ไม่ขอทำเสียชื่อ ก็คือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโกลาก่อน ลาพักผ่อนกันที เพื่อโปรดคนทาง ให้ผมได้สร้างความดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ แม่ก็จะได้อุ้มไตร พ่อก็จะได้สะพายบา